ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการมองจีนหลากมุม รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักและเข้าใจจีนมากขึ้นจากหลากหลายมิติค่ะ การบูมของตลาดผู้ผลิตรถยนต์พลังงานใหม่สัญชาติจีนภายใต้บริบทเศรษฐกิจสีเขียวทำให้ชาวโลกเห็นชัดนะคะว่าตอนนี้เนี่ยจีนกำลังเดินหน้าอย่างเต็มสูบค่ะ เพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้พลังงานสะอาด
女士们、先生们，大家上午好。女士们、先生们，大家上午好。
อย่างเต็มรูปแบบค่ะ สมุดปกขาวที่ชื่อการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานของประเทศที่ทางการจีนออกมาในเดือนสิงหาคมปีนี้นะคะ นอกจากจะประกาศความสำเร็จในการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดตลอดช่วง 10 ปีที่ผ่านมาแล้ว ยังถือว่าเป็นการแสดงเจตจำนงอันแน่วแน่ค่ะ ที่จีนจะก้าวไปสู่การใช้พลังงานยุคใหม่ และมุ่งมั่นร่วมมือกับประชาคมโลกเพื่ออนาคตร่วมกันด้านพลังงานสะอาดค่ะ หัวใจสำคัญนะคะก็คือการสร้างระบบพลังงานที่สะอาดคาร์บอนต่ำปลอดภัย และก็มีประสิทธิภาพตลอดช่วง 10 ปีที่ผ่านมา จีนสามารถลดการใช้ถ่านหินได้มากถึง 1,400 ล้านตันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากถึง 3,000 ล้านตันทำให้จีนกลายเป็นประเทศที่ลงทุนด้านการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดมากที่สุดในโลกค่ะ สำหรับช่วงท้ายรายการวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปดูโรงงานผลิตยางรถยนต์แบรนด์จีนค่ะ ที่เข้ามาลงทุนตั้งฐานการผลิตในไทย เพราะเห็นศักยภาพของไทยและแรงงานไทย ที่น่าดีใจก็คือเป็นโรงงานแห่งแรกในต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดของแบรนด์นี้ค่ะ บนพื้นที่ 365 ไร่ในนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดระยองแห่งนี้นะคะ เป็นที่ตั้งของโรงงานผลิตยางรถยนต์สัญชาติจีน แบรนด์จงเชอร์รับเบอร์ยางรถคุณภาพค่ะ ซึ่งมียอดขายอันดับหนึ่งของจีน และติดอันดับท็อป 10 ของโลก
可以来中策。
คุณเฉินหัวกรรมการผู้จัดการบริษัทจงเชื่อรับเบอร์ไทยแลนด์จำกัดบอกนะคะว่านอกเหนือไปจากโรงงาน 10 แห่งในจีนแล้ว โรงงานที่นิคมอุตสาหกรรมจังหวัดระยองแห่งนี้ล่ะค่ะ เป็นโรงงานแรกนะคะที่จงเชื่อรับเบอร์ลงทุนในต่างประเทศด้วยงบมากถึง 25,000 ล้านบาท ถือได้ว่าเป็นฐานการผลิตใหญ่ที่สุดในต่างประเทศของจงเชื่อรับเบอร์เลยทีเดียวค่ะ ส่วนสาเหตุที่เลือกไทยนั้นก็เป็นเพราะว่าเชื่อมั่นในคุณภาพแรงงานไทย และก็ยังบอกด้วยนะคะว่าคนไทยเนี่ยมีความเป็นมิตรมีน้ำใจ และไทยก็ยังมีน้ำยางที่มีคุณภาพดีเหลือเฟือค่ะ ที่น่าภูมิใจอีกอย่างหนึ่งก็คือยางรถยนต์จงชั่วรับเบอร์ที่ผลิตในโรงงานแห่งนี้ ใช้น้ำยางธรรมชาติจากทุกภาคของไทย 100% ค่ะ ปีหนึ่งปีหนึ่งนะคะใช้ยางในการผลิตมากถึง 130,000 ตันเลยทีเดียวค่ะ มีกำลังการผลิตปีละ 26 ล้านเส้น หลากประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์ขนาดเล็ก ยางรถบรรทุก ยางมอเตอร์ไซค์และก็รวมไปถึงยางรถในอุตสาหกรรมหนักด้วยค่ะยางรถยนต์ที่ผลิตจากไทยส่งออกไปขายในตลาดโลกคิดเป็นมูลค่าสูงถึง 900 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คุณเฉินบอกด้วยนะคะว่า 10 ปีที่จงเชื่อรับเบอร์เข้ามาลงทุนในไทยเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นแล้วค่ะ ว่าเลือกไม่ผิดจริงๆค่ะ การเข้ามาของบริษัทจีนจงช่วยรับเบอร์ช่วยสร้างงานให้คนไทยได้มากกว่า 5,000 คนนะคะและจากการสอบถามก็ พนักงานเนี่ยล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าทำงานกับบริษัทนี้สวัสดิการดีคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นมากค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของรายการมองจีนหลากมุมแล้วนะคะดิฉันวัชรินทร์เศรษฐกุดันและทีมงานขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะคะเวลา 10:30 น.สวัสดีค่ะ